ตำแหน่งการใช้งานก็จะอยู่ที่ service รูปเข็มนาฬิกาทรายนะครับ ตัวตุ่มๆนี้คือเป็นเกณฑ์นะครับ น้ำจะตกล็อกมัน ตัวนี้เวลาเราทำความสะอาดนะครับ ให้บิดกลับมา ตำแหน่งที่หนึ่งก็จะเป็นตำแหน่ง backwash เหมือนกันนะครับ น้ำก็จะออกทางท่อน้ำทิ้งประมาณสักสามนาที นะครับ ลูกค้าก็บิดมาหมุนมาเป็นตำแหน่งที่สามนะครับ เป็น fast rinse นะครับตำแหน่งที่สามก็คือเป็นตำแหน่ง fast rinse ประมาณสักสามนาทีลูกค้าก็บิดกลับมา backwash เหมือนเดิม นะครับ บิดกลับมา backwash เหมือนเดิม ประมาณสักสามทีนะสามนาทีแล้วก็กลับมา อ่า ตำแหน่ง service นะครับ น้ำก็จะลงถังพัก ทางโน้นนะครับ น้ำก็จะลงถังพัก ก็คือเป็นตำแหน่งการใช้งานปกตินะครับ ส่วนเวลาเราจะล้างเกลือนะครับ ให้ลูกค้า หมุนมาตำแหน่ง belly fill คือตำแหน่งที่สี่ จะเป็นตำแหน่งนี้นะฮะ ก็คือเราจะปล่อยน้ำลงถัง ตัวนี้จะเป็นถังถังเกลือนะครับ อันนี้นะฮะ จะเป็นถังล้างเกลือ เราเอาเกลือลงไปในถังประมาณสิบห้ากิโลนะครับ แล้วก็ให้ลูกค้าหมุนมาตำแหน่ง belly fill นะครับ ตัวนี้ก็ หมุนมาตำแหน่ง belly fill นะครับ เป็นคือตำแหน่งที่สี่ นะครับ น้ำก็จะถูกปล่อยลงไปในถังเห็นไหมครับ น้ำจะถูกปล่อยลงไปในถังล้างเกลือ ก็ สี่สิบลิตรนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ สี่สิบลิตรก็อยู่จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ มันจะมีเลขบอกอยู่นะครับ เนี่ยครับ เลขบอก สี่สิบลิตรนะฮะ แล้วก็ละพอน้ำได้สี่สิบลิตรแล้วให้ลูกค้ามาปิดวาล์วฝั่งนี้ไว้ก่อน ปิดวาล์วทางน้ำเข้าไว้นะครับ พอปิดวาล์วทางน้ำเข้าให้ลูกค้ามาละลายเกลือนะครับ ละลายละลายละลายเอาละลายให้เกลือละลายเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้ลูกค้า แล้วก็มาเปิดวาล์วฝั่งนี้มาเปิดวาล์วปุ๊บ นะครับ แล้วก็ให้ลูกค้าหมุนมาอีกหนึ่งตำแหน่ง คือเป็นตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งที่มันจะดูดเกลือเข้ามาในถังล้างอ่าถังสารกรองเพื่อจะจะล้างสารกรองนะครับ ก็บิดมาอีกหนึ่งตำแหน่ง นะครับ จะเป็นตำแหน่งนี้นะครับเป็น slow นะฮะ นะครับ จะเป็นตำแหน่ง อ่าตำแหน่งสุดท้ายนะครับ จะเป็นตำแหน่งเป็น slow นะครับ ให้ลูกค้า หมุนมาตำแหน่งที่ห้าเลย ทีนี้มันก็จะดูด นะครับ จะดูดเกลือกลับเข้ามาในถัง นะครับ จะดูดเกลือกลับเข้ามาในถังเครื่องกรอง คือถ้าน้ำถ้าน้ำเกลือหมดถังให้ลูกค้ามาปิดวาล์วฝั่งนี้ไว้เหมือนเดิมทางน้ำเข้า ปิดไว้เพื่อเราจะแช่เกลือไว้ในถังประมาณหนึ่งชั่วโมง นะครับ พอครบหนึ่งชั่วโมงให้ลูกค้ามาเปิดวาล์วเหมือนเดิม เปิดวาล์วทางน้ำเข้านะครับ ให้มาเปิดวาล์วแล้วก็ให้ลูกค้าบิดกลับมา ให้ลูกค้าหมุนกลับมาตำแหน่งที่หนึ่งก็คือจะเป็นตำแหน่ง backwash นะครับ จะเป็นตำแหน่ง backwash นะครับตำแหน่งที่หนึ่งเพื่อ เราจะล้างเกลือออกจากถัง นะครับ ประมาณสัก สิบห้า นาทีนะครับ เสร็จนะครับ ลูกค้าก็หมุนมาตำแหน่งที่สองได้เลย เป็นตำแหน่ง service นะครับ บิดมาตำแหน่งที่สองได้เลย เป็นตำแหน่ง service น้ำก็จะเข้าถังพักปกติ คือใช้งานปกตินะฮะ โอเคครับผม